สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ วันนี้คิตตี้จัง Channel จะพามาทำคลิปเกี่ยวกับการซื้อของไปทำทาน เป็นนมกับแพมเพิร์สค่ะ และก็เงินจำนวนหนึ่งที่ไปมอบให้กับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ให้เด็กทั้งสองเพื่อได้มีนมกับแพมเพิร์สได้กินได้ใช้นะคะ ซึ่งเด็กทั้งสองนี้ แม่เขาได้ทิ้งไปมีครอบครัวใหม่ ทิ้งลูกไว้ให้ป้ากับยายเลี้ยงนะคะ และเด็กๆก็เป็นโรคมือเท้าปากด้วยค่ะตอนนี้ เด็กไม่ค่อยสบายด้วย คิตตี้จัง Channel เลยเชิญเพื่อนๆร่วมบุญด้วยกัน ร่วมเงินกันมา ได้เท่าไหร่ก็รวมๆกันมา เพื่อจะซื้อนมกับแพมเพิร์สมามอบให้กับเด็กๆ ครอบครัวนี้ก็เป็นครอบครัวของเพื่อนคิตตี้จัง Channel นั่นเองค่ะ เพื่อนๆไม่เคยได้เรียกร้องอะไร มีแต่มาเล่าให้ฟัง มาคุยให้ฟัง คิตตี้จัง Channel เลยชักชวนเพื่อนๆ และเป็นสะพานบุญให้เพื่อนๆ เพื่อได้ร่วมเงิน ร่วมแรงร่วมใจกัน รวมๆเงินกันเพื่อได้ซื้อนมมาให้เด็กๆได้กินนะคะ และซื้อแพมเพิร์สมาให้เด็กๆได้ใส่ค่ะ ครอบครัวนี้อยู่ที่ชายเขา ตรงข้ามบริษัทคากิวมิตไทยแลนด์จำกัดค่ะ คิตตี้จัง Channel คิดว่าการทำบุญนั้นไม่จำเป็นต้องทำบุญด้วยเงินหรือมีการทอดผ้าป่าที่วัดเสมอไปค่ะ การทำบุญนั้นสามารถทำได้หลายที่หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ก็รวบรวมได้เงินมาจำนวนหนึ่งค่ะ เพื่อให้เพื่อนได้ทำทุน ไว้ซื้อไก่มาทำไก่ย่างขาย ได้กำไรนิดๆหน่อยๆพอมาได้เลี้ยงหลานเพื่อต่อชีวิต ต่อลมหายใจกันต่อไปค่ะ คิดว่าการทำบุญ นั้น ถ้าเราตั้งใจทำ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเงินทอง หรือน้ำใจ เล็กๆน้อยๆที่เรามีร่วมกันนั้น ทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่ ได้บุญเช่นกันค่ะ ขอให้ เราร่วมแรงร่วมใจกันและก็ตั้งใจทำ ไม่ว่า บาทหนึ่ง สิบบาท ยี่สิบบาทของท่านที่ร่วมมา คิตตี้จัง Channel ก็ได้ร่วม รวม เงินไปซื้อนมกับแพมเพิร์ส เพื่อมอบให้เด็กๆทั้งสองนี้นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ช่องคิดจัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ